สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีในวันพุธนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอกันทุกวัน เพราะว่าเราจะมีการเรียนวิชาภาษาไทยนั้นทุกวันนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณหนอมได้นัดกับเด็กๆ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้เราจะทำการทดสอบใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนจบในบทที่ 9 แล้วเราต้องมีการทดสอบเก็บคะแนนในท้ายบทนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณหนอมจะขออนุญาตเข้าสู่การ share screen เกี่ยวกับข้อสอบให้เด็กๆได้ดูแล้วก็ได้ทำนะคะ คนที่เขียนสมุดยังไม่เสร็จนะคะ ให้เว้นไว้ก่อนแล้วก็มาเขียนข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วค่อยย้อนกลับไปเขียนใหม่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝาก อันนี้เป็นข้อสอบรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นข้อสอบวิชาภาษาไทย โดยคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกที่สุด พร้อมหรือยังคะคุณอ๋อมจะอ่านให้ เพราะยังมีบางคนที่อ่านหนังสือยังไม่คล่อง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะแล้วค่ะ
โอเคนะคะ ทุกคนพร้อมนะฟังคุณอ๋อมนะ ข้อที่1กีฬาที่กล่าวถึงในเรื่องคิดไปรู้ไป คือข้อใด คือกีฬาอะไรนะคะ ที่พูดถึงในเรื่องคิดไปรู้ไป กกีฬาซีเกม ขอกีฬาเอเชียนเกม ค กีฬาแห่งชาติ ง กีฬาโอลิมปิก
เขียนแค่ตัวคอตัวกออะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างข้อหนึ่งสมมุติว่ากอไก่ถูกก็เขียนเฉพาะกอไก่ค่ะลูก เข้าใจไหมคะ ถ้าสมมุติว่าข้อหนึ่งกอไก่ถูกก็เขียนเฉพาะกอไก่
ค่ะ
หรือข้อขอไข่ถูกก็เขียนเฉพาะข้อขอไข่ค่ะ ไม่ต้องเขียนตัวหนังสือใด ๆ ทั้งสิ้นเขียนแค่นี้พอค่ะ ทีนี้ข้อหนึ่งเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อที่สองใครเป็นเด็กพิเศษออทิสติก ใครเป็นเด็กพิเศษออทิสติก กแม่ ขอป๊อก คอเพื่อนแม่ งอเพื่อนป๊อก ตอบลงไปค่ะลูก ข้อสองตอบลงไปค่ะ ทันไหมมีใครไม่ทันไหมลูก มีใครไม่ทันมีไหมคะ ทันนะ คุณเอาไปข้อสามได้ไหมคะ คุณเอาไป
ได้เลยครับ
พึ่งค่ะครูอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะครูอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมถึงอย่าพึ่งคะ คุณหนอมอ่านให้คือไม่ฟังใช่ไหม
คือเมื่อกี้ผมไปห้อง
ต่อไปที่ข้อ 3 ค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆดูที่ข้อ3ข้อ3เขาบอกว่าเพราะเหตุใด แม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ เพราะเหตุใด แม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ ก็เพราะป๊อกตื่นสาย ขอเพราะป๊อกต้องรอออกมาพร้อมคุณพ่อ คอเพราะรถเสีย งอเพราะป๊อกไม่สบายต้องไปหาหมอก่อน ข้อไหนคะตอบมาค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ต่อไปข้อที่4ค่ะลูก นอกจากป๊อกจะมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ป๊อกยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีประเภทใดได้อีก นอกจากป๊อกจะมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ป๊อกยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีประเภทใดได้อีกก ไวโอลิน ขอกีตาร์ คอเปียโน งอกลอง ข้อไหนคะ ตอบนะ แก้มทันไหมลูก
เสร็จข้อสี่
เสร็จหรือยังเสร็จข้อ4หรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะมีใครยังไม่เสร็จข้อ4มีไหม
เสร็จแล้ว
ไม่มีนะคะ ต่อไป เดี๋ยวมาดูข้อที่5มาดูข้อที่5ค่ะ ข้อที่5การจัดกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกจัดที่ใด การจัดกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกจัดที่ใด ก ยอดเขาโอลิมปัส ขอเชิงเขาโอลิมปัส ค กรุงเอเธน งอแคว้นอีลิส ข้อไหนคะ เขาบอกว่าข้อที่5การจัดกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ใด การจัดกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ใด ก ยอดเขาโอลิมปัส ขอเชิงเขาโอลิมปัส ค กรุงเอเธน งอแคว้นอีริส ข้อที่5เสร็จหรือยังคะ ต่อไปข้อที่6ในระยะแรก เหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ในระยะแรก เหตุใด จึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น กเพื่อประโยชน์ในการสู้รบ ขอเพราะต้องเปลือยกายแข่งขัน คอเพื่อฝึกกำลังของทหาร งอเนื่องจากผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬา ข้อไหนคะ ในระยะแรกเหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ก เพื่อประโยชน์ในการสู้รบ ขอเพราะต้องเปลือยกายแข่งขัน คอเพื่อฝึกกำลังของทหาร งอเนื่องจากผู้ชายไม่ชอบเล่นกีฬา
ผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬาครับหญิงครับ
เนื่องจากผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬา ต่อไปลูกข้อที่7นะคะ หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ ก300 ปี ขอ 1,000 ปี ค 1,200 ปี ง 1,543 ปี ข้อไหนคะ ทันไหม
ทันครับครู
โอเค มีใครไม่ทันไหมคะ
ไม่ หนูค่ะ ไม่ทันค่ะ
ทำไมหนูไม่ทันล่ะลูกหนูไม่ทันข้อไหนคะจริงใจ
ผมไม่ทันข้อ7อะค่ะ
หนูข้อ7กันนี่ไงคุณหนอมอ่านอยู่นี่ไงลูก ฟังอีกข้ออีกรอบนึงนะคะข้อที่7นะ เขาบอกว่า หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ หลังจากมีการแข่งขันบนยอดเขาแล้วนะคะ แล้วทีนี้อีกกี่ปีเขาจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ ก็300 ปี ขอ 1,000 ปี ค 1,200 ปี ง 1,543 ปี ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่8ฟังข้อที่8ค่ะ ข้อที่8กีฬาที่จัดขึ้นเพื่อคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไร กีฬาอะไรคะที่เขาจัดขึ้นเพื่อคนพิการก กีฬาซีเกม ขอ กีฬาพาราลิมปิกเกม ค กีฬาเอเชียนเกม ง กีฬาโอลิมปิก มีใครไม่ทันไหมคะ ต่อไปข้อที่9การบันทึกข้อมูลในเรื่อง พูดถึงสิ่งใด การบันทึกข้อมูลในเรื่อง พูดถึงสิ่งใดก พิน ขอแฮนดี้ได คอเว็บไซต์ งอหน้าจอ การบันทึกข้อมูล ในเรื่องพูดถึงสิ่งใดก ปริ้น ขอแฮนดี้ได คอเว็บไซต์ งอหน้าจอ ต่อไปข้อที่10การค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไร การค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไรก ปริ้น ขอไดรฟ์ คอเว็บไซต์ งอหน้าจอ
อืม
เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วนะลูกนะฟังคุณอ๋อมนะถ้าเสร็จแล้วถ่ายภาพลงไปในไลน์ให้คุณอ๋อมได้เลยลงไปในไลน์
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
Official ได้เลยนะคะใครที่เสร็จแล้วนะ อ้าวคุณอ๋อมมีการบ้าน
โอเคค่ะ
เด็กๆฟัง คุณอ๋อมมีการบ้าน การบ้านที่คุณอ๋อมจะให้นะ การบ้านอ่านพาทีบทที่10พร้อมลายเซ็นผู้ปกครอง พรุ่งนี้
ค่ะ
เราจะขึ้นบทที่10โอเคไหมคะ เด็กๆได้ยินที่คุณอ๋อมพูดไหม
โอเคค่ะ
ได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินค่ะ
แล้วมีใครยังไม่ทันข้อไหนมีไหมคะ มีใครไม่ทันข้อไหนมีไหม
เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคดีมากเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วดีมากทีนี้มีคนที่เพิ่งเข้ามา มีกิตติพัฒน์กับเทียนหอม แล้วก็มีใครอีกที่เพิ่งเข้ามาเปิดกล้องค่ะ เปิดกล้องนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาเปิดกล้องนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาเปิดกล้อง สิ่งที่คุณอ๋อม
ค่ะหนูเพิ่งเห็นไข่มุก หนูเพิ่งเห็นไข่มุกเข้ามา
ฟังนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาเอาสมุดขึ้นมา สมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมา นับบรรทัดเว้นบรรทัด4บรรทัดลงมาแล้วเขียนข้อ1 2 3 4 5ถึง10ค่ะ ได้ยินที่คุณอ๋อมพูดไหมคะคุณเทียนหอม ได้ยินที่คุณอ๋อมพูดไหมคะ
ยินค่ะ
ทำแบบนี้ลูก ที่คุณอ๋อมว่าให้เว้นเพราะว่าบรรทัดที่1เขียนวันที่แต่พวกหนูอย่าเพิ่งเขียนวันที่ค่อยมาย้อนเขียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจที่คุณอ๋อมพูดไหมคะ
จะ
มีใครที่ยังไม่รู้มีใครที่ยังไม่ทันอีกมีไหม ใครที่ยังไม่ทันทำพร้อมเพื่อนได้เลยนะคะ อันนี้วันพุธที่3พฤศจิกายนเขียนข้อเขียนเสร็จหรือยัง เขียนเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่คุณอ๋อมถามเพื่อนคนที่เพิ่งเข้ามานะลูก มีเทียนหอมกับ ใครคะ เทียนหอมกับไตเติ้ลใช่ไหม ไตเติ้ลเข้ามาทันไหมลูก เทียนหอมกับอาตง เทียนหอมกับอาตงถูกต้องไหมอาตงเปิดกล้องสิลูก อ้าวไม่ตอบไม่พูดคุยกับคุณอ๋อมคุณอ๋อมไม่อ่านให้ไม่ให้ดูนะคะจะให้ย้อนกลับไปดูเองนะ
ตรงไม่มีกล้องค่ะครู ตรงไม่มีกล้อง
เอาไม่มีกล้องก็พูดกับคุณอ๋อมน้อยคุณอ๋อมถามก็ตอบคุณอ๋อมหน่อยเนาะ ไม่มีกล้องไม่มีไมค์เลยใช่ไหมคะหรือยังไงเมื่อกี้นี้ก็ยังเปิดกล้องคุยกันอยู่ เทียนหอมหนูเสร็จหรือยังลูก
ครูครับ ผมดูในรูปสองคนที่มีบอกว่า26คนอ่ะคืออะตอมอ่ะคือไม่มีกล้องอ่ะ
แล้วคุณอ๋อมจะรู้ได้ยังไงว่าเสร็จหรือยังไม่เสร็จถ้าไม่พูดคุยกับคุณอ๋อมอะ
พูดกับครูดีๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เทียนหอมหนูเสร็จหรือยังคะลูก เทียนหอมได้ยินที่คุณหอมพูดไหมคะ
พิมพ์ในแชทก็ได้หรือไม่ก็เทียนหอมยังไม่เปิดให้ครู
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วข้อที่1ค่ะลงมือทำนะคะ ถ้าหมดเวลาให้เข้ามาทำใหม่ ข้อที่1ค่ะ ลงมือทำค่ะ2คนค่ะ เขาบอกว่าให้เขียนข้อที่ถูกที่สุดนะคะ สมมุติว่าข้อกอไก่ถูกก็เขียนเฉพาะกอไก่นะคะ ข้อไหนครูก็เขียนเฉพาะข้อนั้น คนที่เสร็จแล้ว ออกไปส่งงานคุณหอมได้เลยลูก ออกจากห้องเรียนแล้วก็ไปส่งงานเข้าใน LINE Official คุณหอมได้เลยนะคะ โอเคไหม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊าย
สวัสดี
บ๊ายบาย
บาย
ครับ
ส่งแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
แล้วอันนี้จะส่งจะเขียนยังไง
สวัสดีค่ะ
นี่จะเขียนยังไง
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อามี่
บอกอันนี้มันเขียนยังเลยเนี่ยอันนี้
อามี่เปิดกล้องสิลูก อามี่
เขาจ่ายไปแล้วก็เอาเงินขึ้นมา
อามี่เปิดกล้องค่ะ อามี่อยู่ตรงไหนเนาะ คุณหมอไม่เห็นอามี่ อามี่ทันไหมลูก อามี่ อามี่ได้ยินคุณหนอมพูดไหมเนี่ย ไปไหนแล้ว เทียนหอม
ได้ยินค่ะ
เทียนหอมคะ เทียนหอมเสร็จหรือยังลูก ถึงข้อ2หรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ คุณหนอมไปข้อที่3นะ ดูข้อที่3ค่ะ เด็กดูข้อที่3นะ ข้อที่3เขาถามว่า เพราะเหตุใด แม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ เพราะเหตุใดแม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ ก็เพราะป๊อกตื่นสาย ขอ เพราะป๊อกต้องรอออกมาพร้อมคุณพ่อ คอ เพราะรถเสีย งอ เพราะป๊อกไม่สบายต้องไปหาหมอก่อน ข้อไหนคะ เขียนไปค่ะ ต่อไปข้อที่4นอกจากป๊อกจะมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ป๊อกยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีประเภทใดได้อีก ก ไวโอลิน ขอ กีตาร์ คอ เปียโน งอ กลอง เขียนลงไปค่ะ ข้อไหนถูก ทันไหม เทียนหอมทันไหมลูก
ทันค่ะ
ต่อไปข้อที่5ค่ะลูก ต่อไปข้อที่5การจัดกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ใด ครั้งแรกในการจัดกีฬาโอลิมปิกนะคะ จัดที่ไหนก็ ยอดเขาโอลิมปัส ขอ เชิงเขาโอลิมปัส คอ กรุงเอเธน งอ แคว้นอีลิส เขียนลงไปค่ะลูก ต่อไปข้อที่6ต่อไปข้อที่6นะคะ ในระยะแรกเหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ในระยะแรกเหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ก็ เพื่อประโยชน์ในการสู้รบ ขอเพราะต้องเปลือยกายแข่งขัน คอ
คุณครูครับผมออกได้หรือยังครับ
เพื่อฝึกกำลังของทหารงอเนื่องจากผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬา
ผมออกได้หรือยังครับ
อ้าวคุณหนอมก็บอกว่าใครเสร็จแล้วออกไปถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณหนอมไหมคะ
ขอบคุณครับ
เสร็จหรือยังเทียนหอม
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อที่7ค่ะลูก ข้อที่7หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ ก 300 ปี ข 1,000 ปี ค 1,200 ปี ง 1,543 ปี ทันไหมลูก ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ต่อมาข้อที่8ค่ะ กีฬาที่จัดขึ้นเพื่อคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไร กีฬาที่จัดขึ้นเพื่อคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไร ก กีฬาซีเกม ข กีฬาพาราลิมปิกเกม ค กีฬาเอเชียนเกม ง กีฬาโอลิมปิก รีบทำค่ะ ต่อไป ข้อที่9การบันทึกข้อมูลในเรื่องพูดถึงสิ่งใด การบันทึกข้อมูลในเรื่องพูดถึงสิ่งใด ก ปริ้น ข แฮนดี้ไดรฟ์ ค เว็บไซต์ ง หน้าจอ ต่อไป ข้อที่10การค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไร การค้นคว้า ข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไรก ปริ้นข ไดรฟ์ค เว็บไซต์ง หน้าจอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณครู
ครับ ใครเสร็จแล้วออกไปถ่ายภาพแล้วส่งให้คุณหนอมได้เลยค่ะ ใครที่ผู้ปกครองไม่อยู่เอาถ่ายตอนเย็นแล้วส่งคุณหนอมได้นะคะ ลูกยอ ยังอยู่อีกเลยลูกยอ
โอเคค่ะหนูออก
ทันไหมคะลูกยอ
หนูทันค่ะแต่หนูยังไม่ออกเฉยๆ
ทำไมเหรอคะทำไมหนูไม่ออกล่ะคะ
หนูนึกว่าครูยังไม่ให้ออกค่ะ
คุณหนอมก็บอกว่าออกได้ให้ออกไปถ่ายภาพแล้วก็ส่งงานลงไปใน LINE Official ค่ะ
ค่ะ
เย็นหอมทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันนะ อย่าลืมส่งไปใน LINE Official ให้คุณครูนะลูกนะ คุณครูจอมจะได้เก็บคะแนนนะคะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีนะคะ